ดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อยสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ
สวัสดีพี่น้อยนะคะท่านผู้ชม เจอกันครั้งแรกนะคะฟันแม่น
พี่น้อยฝันแม่น ครับ
พี่น้อยสวัสดี
บ่ค่ะ
ฝันแม่นครับ
ครับ
ค่ะ
โอ้ถึงว่าหอดเกือบบ่ทัน
ฝันแม่นเพิ่นเป็น
มาตามจักเทื่อแล้วบ่แอม
ครับ เพิ่นเป็นลูกหลานพญานาคตัวครับนี่
ค่ะ
โอ้
ครับ เพิ่นบ่มีลูก เพิ่นก็ไปขอลูกกับปู่พญานาค
อืม
เป็นเป็นเชื้อสายทางเดียวกันครับ
อืมค่ะ
หน้าขี้หน่อยบ่ครับ
นาคีปู่
<laughs>
ศรีสุโธเฮานี่ล่ะครับ
ครับ
บ่ได้ลูกก็เลยไปขอน้ำ
ครับผม
อยากได้
ปูน้ำยา
ได้แต่ผู้หญิ ผู้ชายก็อยากได้ผู้หญิง
โอ้
เพิ่นให้บ่ล่ะแม่
ไปขอแล้วได้
เพิ่นก็ให้บักเถิก
โอ้พี่น้อย
บ่บัดนี้
เพิ่นก็ให้มาอยู่นะครับ
<laughs> เพิ่นก็ให้มาอยู่
ครับ
จ้ะ
ครับ
ค่ะ เมื่อคืนนี่ฝัน เอา เล่าได้ได้นี่
เอาเอาเล่าเลยครับเล่าเลยครับ
เอ้าพี่น้อยฝันบ่จ้าฝันว่าจั่งใด
ฝันว่ามีผู้เฒ่าผู้ชายมานอนนำ
ค่ะ
ครับ
ประมาณเจ็ดสิบปีน่ะ ผู้เฒ่าน่ะว่าซั่นซะ
ค่ะ
หัวครับ
บัดนี้เพิ่นว่า อั่น คันให้ป๋านอนนำนี่ป๋าสิให้อยู่สองพันเพิ่นว่า เอ้าก็ฟ้าวมาว่าซั้น
ค่ะ
ครับ
ข้อยก็อยากลองอยู่ผู้เฒ่าข้อยว่า
<laughs> ครับ
เพิ่นก็เลย อั่น โอ๊ย เอาเงินให้สองพันมันก็เลยเขียน เขียนเลขให้ คันเจ้าอยากได้เจ้าซื้อตัวนี้เพิ่มเด้อ เอาตัวนี้เพิ่มเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นเขียนให้นั่นเก้าสอง
เก้าสอง
เก้าสองกับเจ็ดเท่าใดเนาะ เจ็ดสามบ่ เพิ่นให้ส่ำนี้
เก้าสองก็ตรงกันกับ
เก้าสองกับเจ็ดสามเพิ่นว่า
ตรงกันกับเลขพญานาค แต่ว่าหั้งกลับตัว
แม่นเก้าสองเด้อเพิ่นว่า
อัน
เพิ่นก็ให้เงินนั่นสองพัน
อืม
อันผู้เฒ่านั่นผู้เฒ่าผู้ชายนั่น
ครับ
ค่ะ
อันข้อยว่า อั่น อั่นป๋าพ่อใหญ่เจ้าจักปี
ค่ะ
ข้อยนั่น อั่น แปดสิบปีแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
ให้ให้นอนนำแหน่เพิ่นว่า เออนอนก็นอนข้อยเด้อว่า สิลองผู้เฒ่าเบิ่งก่อนนะข้อยว่า <laughs>
ครับแน่นอนนำกันเลยบ่ครับบาด
ได้นอน
ครับ
แต่ว่าข้อยว่ามันสิออกเลขตัวเก่าบ่
ค่ะ
เลขผู้เฒ่าก็เก้าเนาะ
ครับ
ค่ะ
บัดนี้
เก้าหยังล่ะครับ
เก้าศูนย์เก้าหยังนี่แหล้วเนาะ ของคนตายแม่นบ่ล่ะ
เก้าศูนย์เก้าโอ้โฮคนตายบ่ครับนี่ผู้เฒ่านี่
ตาย แม่น
รู้จักกันบ่ครับกะว่า
ผู้ บ่รู้จักกันแต่ว่าหาก อั่น
จักมาแต่ไสก็บ่รู้แหล้วเนาะครับ
จักมาแต่ไสก็บ่รู้ แต่ว่าหาก เพิ่นว่าเพิ่นอยากมานอนนำ ผู้เฒ่าผู้นั้นน่ะเป็นคนมีเงินว่าซั้นซะในความฝันนั่น
อืมป๋าป๋าป๋า
ป๋า
ครับ
เป็นคนมีเงิน เพิ่นก็แต่งตัวดูดีแหน่บ่สมว่าแปดสิบปีหั้นนะ เพิ่นว่าพ่อใหญ่เจ้าจักปีแปดสิบ
ครับ
โอ้ ข้อยว่า
ครับ
บัดนี้ให้ป๋านอนนำแหน่เพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
ป๋าสิให้อยู่ดอกสองพันเพิ่นว่า
ครับ
อืม
เพิ่นก็เลยจกเงินให้ อั่น สองพัน เพิ่นก็เขียนเลขให้พร้อม
ครับ
คันเจ้าอยากได้เพิ่มจะเอาตัวนี้เด้อเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็เขียน
โอ้หายเป็นโตเลยบ่ค่ะ
เพิ่นให้เป็นโตอยู่ได้
ครับบาดบาดนี้ให้เป็นโตมาแล้วเป็นโตสองเก้าบ่ครับ
ให้
จ้า
เก้าสอง
สองเก้าเก้าสองสองเก้า
เก้าเก้าสอง
ค่ะ
บาดนี้ปู่พญานาคมาหาวังอาทิตย์ก่อนนี่พอดีเจ๊ตังเพิ่นมากำลังมาครับมาติดตาม
ค่ะ
เว้ารายละเอียดสู่เจ๊ตังกับพี่บุญธรรมฟังหน่อยครับ พี่
เว้า
โอ้
บุญธรรมนำโชคครับ
สู่ฟังแหน่ค่ะมาครั้งแรกแหมค่ะพี่น้อย
ครับ
<laughs>
ฝาก เอฟ ซี แหน่
ครับ
ค่ะ อั่น ฝันว่าเพิ่นมาเกี่ยวมาอันนี้ล่ะพญานาค เพราะว่า ตั้งแต่หนูไปขอมาน่ะมาเกี่ยวตลอดวนเวียนตลอด
ค่ะ
เกี่ยวตัว
ฝันนี่เกี่ยวเห็นตลอดพญานาคนั่นลางเทื่อเพิ่นก็บอกเลขบอกเป็นตัวเลขจั่งซี้นะอันพญานาคน่ะ
ครับ อืม
บางเทื่อก็มาเล่นซื่อๆบางเทื่อก็มาบอกบ่ค่ะ
ลางเทื่อก็มาเล่นซื่อซื่อลางเทื่อก็มาบอกคันคันทุกข์คันยากหลายก็เพิ่นก็บอกเป็นตัวเลขลางเทื่อก็
อืม
เออ
บอกปู่อยู่เรือนนี่ซื้อเอา
เคยถูกนำเพิ่นจักเทื่อละค่ะ
เคย ฮ้วยถูกหลายเทื่ออยู่เดะ
ถูกหลายเทื่อครับเพิ่นบอกตัวใดก็คือครับที่ที่มาเกี่ยวเกี่ยวตัวนี่โคดเป็นตัวเลขนี่
อืม
สามเท่าใดวะ
นี่ค่ะ
สามห้าศูนย์
เพิ่นบอก
สามห้าศูนย์
กับเก้าสอง
อืม
เพิ่นให้
สามห้าศูนย์กับเก้าสองนี่ครับตัวตัวตัวมาไม่ล่าสุดนี่ครับ
แม่น
สามห้าศูนย์สองเก้า
อืมสองเก้า
สองเก้าเก้าสองกลับกัน
แม่น
ครับ
นะคะเนาะ
กลับกันเก้าสองสอง
พี่น้องก็กลับเอาเนาะ
ค่ะ
เก้ากลับ
อย่าลืมไปกลับนะคะ สามห้าศูนย์กับเก้าสองสองเก้า
ครับ
ค่ะ
บ่ค่ะ
ค่ะ
โอ้เอาพี่น้องฟังฟังพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นก็บอกแม่นอยู่เดะ อั่นปู่พญานาคอื้อ
ค่ะ แม่นจะไดค่ะ เพิ่นเคยให้เป็นตัวแบบนี้บ่
เพิ่นเคยให้เป็นโตองค์ปู่นั่น
ให้แบบใดส่วนมากเพิ่นสิมาเว้า
ส่วนมากเพิ่นสิเขียนใส่มือข้างซ้ายเป็นตัวเลขให้คันอยากได้
เขียนใส่ฝ่ามือเลยบ่ค่ะ
หนู แม่นเขียนใส่ฝ่ามือหนู อั่นถือพระนี่ถูก
ค่ะ
ประจำลางเทื่อก็บอกหมู่
อืม
เดี๋ยวสิย่างๆไปใกล้กล้อง
อืม
เฒ่าซายนั่นก็ยัง อั่น บ่ค่อยบอกเพิ่นได้อันเฒ่าซายเพิ่นถูกลอตเตอรี่น่ะ
อ๋อ ผู้ใดเขาเจ้าถูกลอตเตอรี่เลยอ๋อบอกเขาเจ้าจนถูกลอตเตอรี่พู้นน่ะ
คนอยู่บ้านนี่ล่ะจ้ะ จ้ะมีปู่อยู่เรือนนั่นถูกสามใบอาทิตย์เบิ่งหั้น
รางวัลใดค่ะ รางวัลหยัง
กับนก็บ่อันนี้ดอกรางวัลเท่าใดบุนี่
แต่ว่าบ่แม่นว่ารางวัลใหญ่บ่แม่นรางวัลที่หนึ่งเนาะ
แม่น แม่น
นะคะก็แต่ว่าถือว่าบอกแล้วได้
ก็ว่าถูกแม่นก็ได้อยู่
เพิ่นมาโปรดภายหลายเทื่อแล้วบ่ค่ะพี่น้อย
จ้ะ
ส่วนมาส่วนมากนี่เพิ่นสิมาในลักษณะแบบใดอยากมาช่วยอยากมาอันนั้นบ่
เพิ่นมา ช่วยมาแบบเกี่ยวๆเวียนๆมาบอกนั่นบอกอันมาเกี่ยวมามารักมาหอมมาอันนี้เฟือนำตนนำโตจั่งซี้นะ
พี่น้อยนี่ก็คือว่าคล้ายๆกับว่ามีความรู้สึกว่าเรานี่คือเป็นลูกหลานเพิ่นอยู่แล้วแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ ถ้าฝันเห็นเพิ่นนี่สิมีโชคมีดวงมีอันนั้นอันนี้คือมาบ่ถูกอันหนึ่งก็ถูกแนวหนึ่งจั่งซี้นะ
อืม
อั่น
มีโชคบ่
พญานาคนั่นสิมีโชค
ค่ะ
ลางเทื่อก็ได้เลขแหน่ลางเทื่อก็มีนั่นมีนี่เข้ามาพี่น้องมาจั่งซี้
มีแนว
อ๋อ
นะคันเพิ่นมามาเกี่ยว
มีแนวให้ได้เงินเนาะครับเนาะ
โชคโชค
แม่น
ครับผม
แนวอื่นก็มี
แม่น
ครับ
ค่ะ
ลางเทื่อก็มีการมีงานเข้ามาคันเพิ่นมาจั่งซี้
ค่ะ
ครับ
อืม
พญานาค
เอาลองเบิ่งครับ
เพราะว่าอั่นพวกเจ้าสิมานั่นข้อยยังฝันว่าเพิ่นมาเกี่ยวเมื่อคืนนี้ ปานคือเคยเห็นแท้ก็ว่าเห็นอยู่อั่นอั่นวัดอั่นอันนี้วัดนี่นะหม้องข้อยไปน่ะหม้องพญานาคนี่
ค่ะ
วัด
ค่ะ
วัดปากโดมนี่
ปากโดม วัดปากโดม
จ้ะ
อำเภอพิบูล
แม่น
จังหวัดอุบลราชธานีครับ
จั่งว่าข้อยว่าคือเคยเห็นแท้เคยเห็นเพิ่นถ่ายรูปอยู่หั้น
ค่ะ
อันที่ปู่เพิ่นอั่น หน้าอันนั้นปู่เพิ่นน่ะหน้ารูปปั้นปู่เพิ่นนั่นน่ะ
อืม แสดงว่าพี่น้อยเพิ่นมีจิตสัมผัสถึงปู่ถึงย่าได้
ครับ
จ้ะ
แล้วแบบว่าสมมติว่าบางเทื่อคล้ายๆกับว่า ถ้าโชคลาภเพิ่นก็สิบ่มาให้มาบอกเป็นโตแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ ลางเทื่อจ่มว่าโอ้คือทุกข์คือยากแท้
เพิ่นก็ช่วยบ่บัดนี้
จั่งซี้เพิ่นก็ช่วย เพิ่น
อ๋อ
ครับ
ก็เขียนเลขให้ก็ลางเทื่อก็ไปถือซื้อเลขใต้ดินจั่งซี้นะลางเทื่อก็บอกพ่อใหญ่ซื้อลอตเตอรี่เพิ่นก็ถูกแต่
มันสิมีเซนส์ในเจ้าของเลยบ่พี่น้อยรึจั่งใด
จ้ะ จักบอกบ่ถูกแต่ว่าหากคันว่าคิดว่าอันนี้เพิ่นก็สิมาเกี่ยวมาเวียนโลด
อืม สิมีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวเลขโชคลาภเลย
แม่น จ้ะ
อ่ะ พี่น้องย้ำตัวเลข พี่น้อยย้ำตัวเลขให้นะคะ งวดนี้เนาะพี่น้อยเนาะ
จ้ะงวดนี้
หันมาครับหันเลยมาเลยครับ
หา
อ่ะลืมเขียนวันที่ตัวนี้พี่น้อง
เบอร์
อ๋อ
สามห้าศูนย์
เป็นไง
บ่เป็นหยัง
กับ สองเก้า
สามหาศูนย์กับสองเก้าครับ
ค่ะ
สามห้าศูนย์บ่พี่น้อย
แต่ว่าให้กลับนำเด้อเก้าสอง
โอ้ ให้กลับพร้อมบ่ค่ะ
กลับกลับนำค่ะ
สองเก้าเก้าสองบ่พี่น้อย
ค่ะ
นะพี่เอาตัวพี่ครับยังชัดเจนเนาะครับเนาะ
อันนี้สีแดงจึ้ง
ตรงนี้
คือ
ครับ
คืนเลยนะ
สีแดงจึ่งครึ่งติเออ
ชัดเจน
ครับ
โอ
อ่ะ มีวันที่ด้วยนะคะ
้
ผู้ใดที่ติดตามนะคะ
ค่ะ
ถ้าติดตามพี่น้อยแต่งวดก่อนๆนี่ก็ฮู้ว่าตัวเลขว่าเขาอยู่แม่นบ่ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าจะติดตามได้จากทางช่องของเบาแอมลอดทงเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับครับผม
ทองมีสามดาวนะคะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
วันนี้แอดเจตังก็ขออนุญาตเนาะพี่น้อยเนาะ
ครับ
ค่ะ
ให้ เอฟ ซี ได้โชคได้มานำเด้
เออสา
แม่นครับผม
อ
ธุ
ครับ
<laughs> เดินทางมาไกลเด้จากกาฬสินธุ์พู้นเด้พี่
มัน ค่ะ
ครับ
นะคะ
มานเบิดทุกคนทุกคน
มันๆรวยๆเนาะ
อ่ะ
มันมานได้ด้วย
ครับเนาะ
บอกปู่แน่
พอได้พ้อกัน
จ้า สามตัวเนาะพี่เนาะ
ค่ะสามห้าศูนย์
สามห้าศูนย์ แล้วก็
เก้าสองสองเก้านี่กลับนำ
ให้กลับนำให้ไปกลับ
เก้าสอง
ให้ไปกลับ
นะครับ
สองเก้า
ให้ไปกลับ
เพื่อบ่เป็นการ
จ้า
ครับ
เสียเที่ยวให้ไปกลับนำเด้อพี่หน่อย
ค่ะ
ครับ
เพิ่นบอกนะครับสองเก้าเก้าสองนะครับ
ค่ะ
อ่ะสุกๆมันๆสุขุสุขคนนะคะ
อ่ะเป็นแนวทางความฝัน
อ่ะขอบคุณพี่หน่อยหลายๆจ้
ค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณครับพี่น้อยขอบคุณ
า
ขอบคุณพี่น้อย
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะครับ